เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Anime Adventure นะครับ พูดฟังทันไหมเนี่ย โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแถลงการนะครับเรื่องเกี่ยวกับอ่า ไอ ดี ไก่ Anime Anime Adventure นะครับเป็น ไอ ดี ไก่เพชรเนาะนะครับที่ผมทำขายอยู่ในเว็บนะฮะที่บางคนนะครับอาจติดกุญแจบางคนอาจไม่ติดนะครับแต่ส่วนมากไม่ติดนะ จะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คนนะครับติดนะครับแต่ก็รับเคลมแล้วนะครับรับประกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องไปส่งเขา นะครับก็ทำส่งอยู่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาแถลงว่าหากใครนะครับที่ซื้อ ไอ ดี จากทางร้านผมไปแล้วนะครับแล้วทำเอ่อแล้วติดกุญแจนะครับหรือว่าโดนบล็อกโดนแบนหรือโดนดึงรหัสอะไรประมาณนี้ สามารถติดต่อมารับเคลมได้นะครับผมรับหมดทุกคนนะฮะ สิบ เค ยี่สิบ เค สามสิบ เค สี่สิบ เค ห้าสิบ เค หกสิบ เค รับนะครับ และประกันนะครับมีอายุอยู่แค่หนึ่งเดือนนะครับ ก็รบกวนนะครับใครที่เอ่อ ใครที่ติดนะครับกุญแจหรือว่าเข้าไม่ได้นะครับรบกวนนะครับทักมาที่เพจด้วยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ในเพจทักมาที่ติดต่อนะครับก็จะเป็นเฟซหลักผมนี่แหละ นะครับ ไม่มีเพจหรอก ก็โอเค ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับที่จะมาพูดถึงนะครับเพราะว่า ไอ ดี ส่วนมากนะครับ ก็โดนกุญแจกันไปเรียบร้อยนะครับ แม้ว่าจะเป็นร้านคนอื่นนะครับหลายๆคนนะครับอาจไม่ไว้ใจนะครับที่จะซื้อ ไอ ดี ตอนนี้นะครับแต่ แน่นอนครับเป็นกันทุกคนแหละนะครับคนเขาก็อยากได้ ไอ ดี หลักที่ ไอ ดี แบบดีๆที่แบบไม่โดน ไม่โดนกุญแจไม่โดนบล็อกไม่โดนแบนอะไรเลยนะครับ ก็ ทางร้านผมนะครับ รอดนะครับ ไอ ดี ที่รับมาโดนหมดแต่ ไอ ดี ที่ผมทำเองอะ รอดก็งงอยู่เหมือนกันนะทำไม ก็คือว่า ไอ ดี ที่รับมาก็คือว่าผมไปรับซื้อต่อจากคนอื่นมาครับแล้วก็มาวางขายที่เว็บนะฮะซึ่ง ไปหมดเลยนะครับ ไปหมด ก็เลยได้รับเคลมนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะแบบ ต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็คือไม่รับของคนอื่นแล้วนะครับแล้วมาทำของตัวเองเองนะฮะ โอเคก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ไม่น่าโดนแล้วได้ด้วยนะฮะไม่น่าโดนแล้วล่ะ รอดแล้วล่ะ ไอ ดี ผมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอดนะครับ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนไหมนะครับแต่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีโอกาสรอดสูงอยู่นะครับ ก็ มาอุดหนุนกันด้วยนะฮะ สำหรับเกม Anime Adventure ไก่เพชรนะครับ ผมถามว่าผมจะมีแผนว่าวางขาย Roblox แบบ map อื่นไหม ไม่มีฮะ ตอนนี้ไม่มีครับ ผมจะเป็น no one ใน Anime Adventure นะครับ เป็น no one ในการขายไก่ Anime Adventure นะน้องๆ น้องๆ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนบี้ด้วยนะน้องๆ โอเค ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ ข่าวสารก็มีเท่านี้แหละ ไอ ดี ทุก ไอ ดี นะครับ อย่าลืมผูกเมลด้วยนะครับ ติดหมวกเขียวนะครับ เพื่อเป็นการแบบสามารถดึงรหัสได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ประกันมีแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ ถ้าเผื่อขาด ถ้าเผื่อเกินหนึ่งเดือนไปแล้ว ประกันขาดนะฮะ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ที่จะจะมาบอกกันนะครับ เป็นทุกร้านนะครับ เป็นกุญแจทุกร้านนะครับ ไม่ใช่แค่ร้านผมนะครับ ใครชอบมากกดหนึ่งกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แน่นอนครับผมมาครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ